สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ วันนี้ก็แกงปลาใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ แซ่บๆ เลยวันนี้ เผ็ดๆ เปรี้ยวหวานๆ มาอีกแล้วค่ะ ก่อนไปทำงานเหมือนเดิม โอ้โห มีแต่ไข่ปลาแน่นๆ เลย ไข่ปลา โอ้โห เต็มท้องเลย อร่อยมากๆ ค่ะ โอ้โห น่ากินมากๆ เลย ก่อนไปทำงาน ค่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บๆ หวานๆ เปรี้ยวๆ ไปกันค่ะ ไปทำกันเลย มีแต่ปลาค่ะ แล้วก็พริกสด แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็กระเทียม มะเขือเทศ หอมแดง แล้วก็ใบมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อนค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ มีเกลือ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ แล้วก็ตำเลยค่ะ หอม กระเทียม พริกแห้ง พริกสด ตำเลย โอ้โห โอเค เรียบร้อยค่ะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง แล้วก็ผัดไปเลยค่ะ แกงปลาอีกแล้ว แซ่บๆ อีกแล้ว แล้วก็ผัดให้พริกกระเทียมสุกไปก่อนค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะค่ะ นิดเดียวก็พอค่ะ แล้วก็เติมน้ำ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปเลย แกงปลาแซ่บๆ หวานๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดหวาน เข้มข้นนัวๆ รสชาตินัวๆ ค่ะ โอเคค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลย โอ้โห มีแต่ไข่แน่นๆ ล้างเรียบร้อย โอเคค่ะ โอ้โห ใส่เกลือด้วยค่ะ น้ำปลาด้วย แต่ว่าใส่เกลือนิดเดียวค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำปลาทั้งหมด ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยต้องใส่เกลือนิดนึงค่ะ เกลือ ชูรส น้ำปลาเลยค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ เปรี้ยวหวานค่ะ นาทีค่ะ 10 นาทีเลยค่ะ ตั้งไว้เลย 10 นาทีผ่านไป โอเค ดูไข่ปลาแน่นๆ เลย โอ้โห ไข่ปลาค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลย ไข่ปลาเยอะๆ ชิมดูนะคะ รสชาติขาดอะไรมั่ง เผ็ดหรือหวานหรือเค็มหรือค่ะ เติมได้เลยค่ะ แต่ละบ้านแต่ละท่านทำรสชาติชอบไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เติมเองได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกสดกับมะเขือเทศลงไปค่ะ อันนี้ไม่ใช่ต้มปลานะคะ แกงปลาค่ะ น้ำไม่เยอะ น้ำไม่น้อยค่ะ แล้วก็ใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปค่ะ แล้วก็เอาฝามาปิดไว้ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ ถ้าน้ำน้อยอะ เติมน้ำไปอีกนิดนึง แล้วเอาฝามาปิดไว้อีกรอบนึงก็ได้ค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ น้ำน้อยไปค่ะ โอเค โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็เอาฝามาปิดไว้ แล้วก็ประมาณสัก 5 นาที เราก็เปิดได้เลย สุกเรียบร้อยค่ะ โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ สุกเรียบร้อย ทานได้เลยค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ค่ะ แกงปลายอดมะขามอ่อนค่ะ ดูไข่แน่นๆ ไข่เยอะๆ อร่อยแซ่บๆ เลยค่ะ ใครชอบน้ำปลาร้าก็ใส่ไปได้เลยนะคะ น้ำปลาร้านิดนึงอะค่ะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงเลยค่ะ ใครชอบค่ะ ถ้าไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ไว้ค่ะ โห ดูไข่แน่นๆ เลยค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะ มา ข้าวสวยร้อนๆ ไปทานกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว น่ากินมาก